แล้วเครื่องนี้130,000 บาทจาก iHAVECPU ครับ รวมมิตรครอบครัว ROG จาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับเครื่องนี้นะต้องบอกก่อนเลยว่าลูกค้านั้นค่อนข้างที่จะเลือกสเปคได้ค่อนข้างสวยนะครับแล้วเขาเลือกเองด้วยนะครับเป็นเซตที่ DIY คือประกอบขึ้นเองตามใจลูกค้าเป็นหลักนั่นเองคือมีการปรับแต่งคุยแอดมินตลอดซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าบางทีเนี่ยคอมพิวเตอร์ใน iHAVECPU เนี่ยอาจจะมีเป็นเซตถูกต้องไหม100 200เซต300เซตอะไรเยอะแยะไปหมดแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าจะถูกใจทุกคนถูกต้องไหมครับบางคนเนี่ยอยากจะมีคอมเป็นของตัวเองแบบของตัวเองซึ่งถามว่าสามารถทำได้ไหมทำได้ก็คือจัดเองในเว็บไซต์ iHAVECPU สามารถจะเลือกสเปคเองทุกอย่างเองได้หมดเลยแต่ว่าถ้าเลือกแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่โอเคมันยังรู้สึกว่ายังขาดเหลือเกินนู่นนี่นั่นสามารถปรึกษาแอดมินให้แอดมินช่วยเลือกได้ดังนั้นเนี่ยผมให้สิทธิลูกค้าในการจัดสเปคเองอยู่แล้วอันนี้ต้องบอกก่อนแต่ถ้าลูกค้าถามว่ามันยังโอเคไหมมันยังพอใช้ได้ไหมแอดมินจะเป็นคนแนะนำเองนะครับดังนั้นเครื่องนี้มันเกิดจากที่ลูกค้าเลือกและแอดมินแนะนำจนกลายเป็นเครื่องนี้สังเกตดูดิว่ามัน perfect ว่ามันสมบูรณ์แทบไม่มีจุดอ่อนเลยสำหรับเครื่องนี้ดังนั้นเครื่องนี้จบที่130,380จาก iHAVECPU หลักๆเลยมันอาจจะไม่ได้สุดเวอร์อะไรขนาดนั้น130,000เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเลือกดีๆถ้าประกอบดีๆเนี่ยมันสามารถไป i9 บวก 4090 ได้เลยนะแรม 32 GB DDR5 ได้เลยอย่างที่ผมเคยทดสอบไปแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้เมนบอร์ด Strix คุณอาจจะไม่ได้ชุดน้ำ ROG อาจจะได้แบบปกติปกติทั่วไปแต่ว่าลูกค้าท่านนี้นะครับเลือกแต่ละอย่างนั้นโอ้โหสุดทุกอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยการ์ดจอเลยเหลือแค่ 4070 Ti นะครับ130,000ได้ 4070 Ti ไม่ใช่เรื่องแปลกถ้ามันจะแปลกถ้าข้างในมันธรรมดาแต่ที่มันไม่แปลกเพราะข้างในมันไม่ธรรมดาไม่ธรรมดายังไงเดี๋ยวนี้เล่าให้ฟังนะครับอันดับแรกเคสก่อนเลยไหมเคสตัวนี้เป็นเคสที่ต้องบอกเลยว่านับครั้งได้เวลาที่ iHAVE จะประกอบนี่คือ Lian Li นะครับตัว Dynamic 011 ซึ่ง 011 เนี่ยผมเองเนี่ยก็ขายไปเยอะนะครับ Lian Li Dynamic 011 มันจะมีตัวมินิตัวปกติใช่ไหมตัว Evo RGB อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวพิเศษคือตัว X XL ก็คือจะเป็น Lian Li Dynamic 011 ตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือเคสตู้ปลาที่ใหญ่ที่สุด ผมต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าในบรรดาเคสนะถ้าจำไม่ผิดนะ แต่คิดว่าไม่พลาดหรอกเคสตู้ปลาที่มี power supply อยู่ข้างหลังเนี่ยสไตล์แบบเนี้ย Lian Li เป็นคนทำคนแรก และกระจก 2 ด้านเนี่ย Lian Li เป็นคนทำคนแรกก็คือกระจกหน้าจะเป็นอย่างเงี้ยก็คือทึบแล้วอากาศโดดเข้าทางหลังแทน ดังนั้นเนี่ยเคสตู้ปลาผมว่า Lian Li เป็นยี่ห้อแรกที่ทำยี่ห้อแรกเลยเลยว่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะดังนั้นนี่คือ Lian Li Dynamic 011 แล้วเป็นตัว XL คือใหญ่ มันสามารถใส่หม้อน้ำ3ตอนได้ถึง 3 ตัว ถือว่าเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนล่างหรือด้านข้างนั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่เมนบอร์ดใหญ่ได้ นี่ให้นึกสภาพเนี่ยความใหญ่ของมันนะ ดูดิ แขนผมเนี่ย แล้วก็การ์ดจอเนี่ย นี่คือ 4070 Ti ROG ก็จริง แต่ว่ามันใช้ขนาดเดียวกับ 4090 ดังนั้นเนี่ยมันจะขนาดเท่ากันนะ ดูดิ ขนาดใส่ 4070 Ti มันยังมีพื้นที่ให้วิ่งเล่นได้อีกเยอะ เป็นคืบเลยดังนั้นเนี่ยเคสเนี่ยใหญ่จริงๆ นี่คือ Lian Li Dynamic 011 ตัว XL Edition CPU ไม่ต้องสืบครับ นี่คือ CPU ที่แรงที่สุดใน LGA 1700 ครับ Raptor Lake Refresh Core i9 14900K ณเวลานี้นะ 24 Core 32 Thread Turbo 6 GB สุดอยู่แล้วนะครับ สุดอยู่แล้วใน i9 14900K นั่นเอง Motherboard เป็นตัว ROG ครับ Republic of Gamer และดันเป็น ROG ที่โหดที่สุดอีก มันเป็น ROG Strix รุ่นที่สูงที่สุด รุ่นที่ใหญ่ที่สุด มันคือ ROG Strix Z790-E Gaming Wi-Fi แน่นอนมันมี F มันมี A มันมี H มันมี G มันมี E E คือรุ่นใหญ่สุด F คือเบาสุดใช่ไหมที่จริงแล้ว G เบาสุด G คือไมโครใช่ป่ะ แล้วก็มาเป็น F แล้วก็มาเป็น H แล้วก็ E คือบนสุด ขีด A เนี่ยจะเหมือน F เพราะแต่ว่า A เนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับ ก็คืออันเนี้ยในตระกูล Strix เนี่ยคือสุดละ ก็คือ Strix E คือสุดละเขาเรียกสั้นๆว่า Strix E ดังนั้นนี่คือ ROG Strix Z790-E Gaming Wi-Fi คือสุดแล้ว สุดกว่านี้ก็คือ Maximus Hero ใช่ไหม Maximus Formula หรือ Maximus Extreme Extreme Glacier อะไรต่างๆนานานะครับ แต่ว่าแค่นี้พอแล้วนะครับ ภาคจ่ายไฟ 19 เฟสเพียงพอ Overclock เพิ่มเติมได้ และ NVMe รองรับ PCIe 5.0 ด้วย เป็น Strix รุ่นเดียวที่รองรับ PCIe 5.0 แบบฮาร์ดแวร์นะคือ NVMe รองรับ แน่นอนการ์ดจอมันรองรับอยู่แล้ว 5.0 แต่ NVMe รองรับเนี่ยค่อนข้างยากนะครับดังนั้นสังเกตดูว่าบริเวณ heat sink นั้น M.2 ตัวที่ชิดในนั้นเนี่ยมันจะมี heat pipe อยู่ก็คือมารองรับ M.2 ที่เป็น PCIe 5.0 มี Q Release ครับปลดล็อกการ์ดจอได้โดยง่าย กดปุ่มตัวนี้ปลดล็อกการ์ดจอเลยนะครับแล้วก็ข้างหลังนั้นพอร์ตเชื่อมต่อ โอ้โห ลืมล่ำไปเลยฮะ HDMI Display Port Clear CMOS BIOS Flashback USB เต็มไปหมดเลย Super Speed USB 3.0 Super Speed 10 กิกนะครับ Type A 10 กิก Flash BIOS ได้ใช่ป่ะ Type C 10 กิก Type C 20 กิก Type A 10 กิก พอร์ต LAN 2.5 กิก Wi-Fi 6E มี Antenna มีเสาให้ด้วย แล้วก็ Sound ที่เป็น Supreme FX โอ้โห ครบหมดนะครับ นี่คือ motherboard ที่สุดแล้วนั่นเองนะครับ นี่คือเมนบอร์ด ต่อไป Memory ครับ Corsair Vengeance ไม่มีนะครับ Corsair Vengeance RGB ไม่มี แต่ว่านี่คือ Corsair ในตระกูล Dominator ตอนนี้อาจจะมีรุ่นที่มาใหม่อย่าง Corsair Dominator Titanium ใช่ไหม แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยยังคนชื่นชอบกับคำว่า Dominator Platinum อยู่ ดังนั้นเนี่ยนี่คือ Corsair ที่มีไฟ LED บนแรมเยอะที่สุดที่มีมากสุดถึง 12 ดวง ไฟ LED อ่ะก็คือหลอดไฟบนแรมเนี่ยแหละครับ ยิ่งไฟเยอะยิ่งต่อได้เนียนถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยไฟเนี่ยจะสวย นะครับและได้เทคโนโลยี Capellix ด้วย Capellix ก็คือจะเป็นไฟขั้นสูงของตัว Corsair แล้วก็ปรับไฟได้ผ่านโปรแกรม iCUE แล้วความจุที่ให้มาใน 64 กิกนะครับ เห็นอย่างนี้ 2 แถวเนี่ยความจุทั้งหมด 64 กิกที่ bus 5,600 เมกะเฮิรตซ์ครับ นี่คือแรม Corsair ตัวในตำนานครับ Dominator Platinum ตัว RGB 64 กิก bus 5,600 เมกะเฮิรตซ์สุดนะชุดน้ำเหมือนเดิมเนาะระดับนี้นั่นเป็น ROG อยู่แล้วนะครับในเมื่อเมนบอร์ด ROG ชุดน้ำเป็น ROG ชุดน้ำดีที่สุดใน ROG ครับ พูดเยอะแล้วตัวนี้พูดบ่อย ROG Ryujin 3 360 ARGB ชุดน้ำ3ตอน 360 มิลลิเมตรประกัน 6 ปี ARGB Gen 2 ปั๊มน้ำ Asetek Gen 8 โอ้ย พัดลม Magnetic Fan ที่เป็นแม่เหล็กกึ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 กจบ มีจอบอกอุณหภูมิ 3.5 นิ้ว LCD Liquid Crystal Display เปิดขึ้นมาเป็นพัดลมคอยเป่าให้เป็น m s Fan คอยเป่าให้ปั๊มน้ำคอยเป่าให้ผ้าจ่ายไฟช่วยระบายความร้อน เย็นด้วยสวยด้วยเท่ด้วย และนี่คือชุดน้ำที่ดีที่สุดจาก ROG ครับ Ryujin 360 ARGB การ์ดจอเป็นตัว GeForce RTX 4070 Ti ครับ นี่คือ ROG Strix GeForce RTX 4070 Ti ไม่ต้องสืบนะ แรงอยู่แล้วนะครับ3พัดลมระบายความร้อนเห็นบ่อยละ ข้างบนเป็น Metal ข้างล่างเป็น Metal ตรงนี้เป็น Republic of Gamer ข้างหลังปิดท้ายด้วยสวยอยู่แล้ว ตรงนี้เราเห็นบ่อยแล้วครับ นี่คือ 4070 Ti ROG Strix จบเลย 3 พัดลมระบายความร้อน แล้วก็ Power Supply นั้นจะเป็นตัว 1000 วัตต์นะครับจาก MSI ที่เป็นตระกูล MPG แล้วนะ นี่คือตระกูล MPG ครับ MSI MPG A1000G PCIe 5.0 1000 วัตต์ 80 plus Gold PCIe 5.0 ตรงนี้จาก MSI นะครับ เสียดาย Power Supply นะไม่ใช่ ROG แต่ว่าได้ MSI มาก็ work อยู่ตัวนี้โหดอยู่นะ 1000 วัตต์ 80 plus Gold คือซึ่งมันรองรับ PCIe 5.0 เรียบร้อย มันรองรับ ATX 3.0 Compatible ก็คือยิงไฟออกมาได้เลยนะ ยิงไฟเนี่ยออกมาได้เลยตรงนี้ นั่นเองนะครับยิงไฟสดยิงตรงปุ๊บ 16 pin จบเลยครับ จาก Power Supply MAG A1000G PCIe 5.0 ครับ ต่อมา Storage Storage นี่ยังเป็น ROG อยู่เลยนะ ROG Strix SQ7 นะครับ ซึ่ง Storage จาก ROG เราไม่ค่อยเห็นกันบ่อยครับ นี่คือ ROG Strix SQ7 ขนาด1 TB แล้ว Read Speed 7,000 เมกถือว่าเป็นตัวสุดเหมือนกันนะ นี่คือ ROG Strix ครับ SQ7 ครับ Storage จาก ROG 1 T Read 7,000 สวยเหมือนเดิมนะครับจาก Republic of Gamer ดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือ ROG ค่อนข้างเยอะพอสมควรทั้งชุดน้ำที่เป็น ROG Mainboard ROG การ์ดจอ ROG และ Storage ที่เป็น ROG และพัดลมที่เห็นกันอยู่ 7 ตัวตัวนี้นี่คือพัดลมที่แบบที่เป็นตัวรองท็อปนะจาก EK Vardar Evo นะครับมันจะมี EK Vardar S ซึ่งมันเก่าไปแล้ว แต่นี่คืออัปเกรดขึ้นมาใหม่ นี่คือ EK Vardar ตัว Evo DRGB เป็นพัดลมตัวรองท็อปเพราะว่ารู้สึกท็อปสุดจะเป็น EK Quantum Impulse ตัวนี้เป็น EK Vardar Evo DRGB ก็คือลมสุดด้วย 500 รอบถึง 2,000 รอบ ซึ่งรองรับ PWM อยู่แล้ว 7 พัดลมครับ ถูกติดตั้งมาให้เรียบร้อย เอาความร้อนออกไปทั้งหมดเลย เนียนกริบเลยนะครับ เห็นปะ7ตัว 1 2 3 นี่วางล่างอากาศออก อากาศออก อากาศออก อากาศออกหมดนะครับ เอาความร้อนออกจากเคสให้หมดซะ แล้วก็จบเลยตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยโดยรวมถือว่าโอเค นะครับก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ผมมองว่ามันค่อนข้างสมดุลนะแล้วลูกค้าเลือกเป็นผมใช้คำว่าเลือกเป็นเลือกเก่งดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเลือกอย่างเงี้ยแล้วพอประกอบเป็นรูปร่างเนี้ยผมมองว่าสวยหนึ่งคือเคสมันมี Airflow ที่ค่อนข้างเยอะเพราะมันเป็นรุ่นใหญ่เป็นตัว XL Really WO มัน XL มันใหญ่อยู่ละใช่ไหมแล้วไม่มีอะไรที่ติเลย CPU โอ้โห i9 4900K เนอะ 4900K 24 core 32 7 Turbo Gig มันร้อนนะใช่ไหมชุดน้ำ3ตัว ROG Ryujin 3 ชุดน้ำดีที่สุดใน ROG ไม่มีจุดอ่อนเลยแรม64 1500 6จาก Corsair Dominator Platinum RGB ใช่ไหมแล้วต่อมา Mainboard Overclock ได้นะเพราะ CPU ใช้ CPU i9 นะนี่เลยล่อไปเลย ROG Strix Z790-E Gaming WiFi การ์ดจออีกนิดนึงถ้าได้ 4090 จะดีมากแต่ไม่เป็นไร 4070 Ti ก็แรงชิบหายไปบวกแล้วนะครับนี่คือ ROG เหมือนกัน Power Supply จ่ายไฟพอไหมโอ้1,000 วัตต์ครับ MSI MPG A1000 PCI 5.0 Storage ไหวไหมล่ะ ROG SQ7 ไปดิ1 T 11 7,000 ระบบพัดลมเป็นยังไงโอ้โห EK 7 ตัวจาก EK WADA Evo DRGB จบดังนั้นเครื่องนี้แทบไม่มีจุดอ่อนเลยครับไม่มีจุดอ่อนผมรับประกัน130,000อยากได้แบบนี้สั่งประกอบได้ที่ iHAVECPU แน่นอนครับถ้าผมทำเครื่อง130,000ได้10,000 20,000ทำได้ชิลสบายสบายคนที่แบบใช้ Stock Cooler คนที่แบบไม่เพิ่มพัดลมใช้เคสปกติเมนบอร์ด H การ์ดจอปกติแรมไม่ RGB ไม่ต้องส่งเส้นอะไรสบายหวานเจี๊ยบและนี่คือเครื่องราคา130,000 380 จาก iHAVECPU นั่นเองครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วจะมีเครื่องสวยอีกไหมเดี๋ยวมีเดี๋ยวเจอกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
I can do so much better. I can do so much better. I can do so much, so much.